เพราะเราไม่ค่อยได้ฝึกนะสองก็คือทักษะทางด้านความสัมพันธ์ความสัมพันธ์คือต้องสร้างสัมพันธ์ไว้เช่นผมจะต้องติดต่องานกับใครก็ตามก็สร้างสัมพันธ์ไว้ เนี่ยเขาเรียกสร้างสัมพันธ์แต่ ที่ต้องเหนือกว่านั้นถ้าสร้างได้ให้สร้างคำว่านิสยสัมปันโน นิสยสัมปันโนแปลว่า เป็นที่พึ่งพาผู้อื่นได้ คำว่าแปลว่าเป็นที่พึ่งพาผู้อื่นได้ภาษาชาวบ้านแล้วกันคือใครๆก็อยากพึ่งเรา ไม่ใช่ไปขอพึ่งเขาแต่ใครๆก็อยากพึ่งเราไอ้ความสัมพันธ์ตรงเมื่อกี้นี่นะหมายความว่าผม เนี่ยอยู่ข้างบ้านคุณณัฐาผมก็สร้างสัมพันธ์คุณณัฐาไว้ เพราะอะไรเพราะเผื่อผมไม่อยู่คุณณัฐาจะได้ช่วยดูบ้านผมบ้าง แต่เวลาเขาไม่อยู่ผมก็ช่วยดูบ้านเขาอย่างนี้สร้างสัมพันธ์กันอย่างเงี้ยธรรมดา ผมมีขนมผมก็เอาขนมให้คุณนานพขายฝากขายเลยนะ แต่ว่าคุณขายแล้วเนี่ยผมให้คุณชิ้นละ5 บาท คุณขายเลย30คุณให้ผม25 บาทพอคุณเอาเลยเนี่ยผมไม่มีร้านขาย ฝากขายหน่อยอย่างนี้เรียกสร้างสัมพันธ์เพราะได้ประโยชน์ร่วมกัน แต่นิสยสัมปันโนมันเหนือกว่านั้นคือเป็นที่พึ่งพาผู้อื่นได้หมายความว่า ใครก็อยากพึ่งเรา ผมทำขนมขึ้นมาคุณมานพมีร้าน สร้างสัมพันธ์คือผมเอาขนมไปฝากเขาขายแล้วผมให้เปอร์เซ็นต์ถูกไหม แต่นิสยสัมปันโนคือผมทำขนมอร่อยมากจนคุณมานพมาหาผมเองแล้วบอกว่าขอเอาขนมไปลงหน่อยได้ไหมเพราะถ้าเชื่อว่าเอาขนมผมไปลงคงขายได้และก็จะทำให้รายได้มากขึ้น